ใช่ปะ ไอ้ไฟฟ้ามันให้ทีละเดือน มันให้หกเดือน เดือนละเท่านี้ มันไม่ได้ให้เป็นปีนะครับ โอ้ มันให้ทีหลังดังกว่าเรื่องอะไร ใช่ปะ นี่มันเป็นเรื่องประโยชน์ที่มันชัดเจนแต่ถ้าเขียนถ้าให้มันเกิดคำกวงขึ้นมา อ่า มันจะทำได้ เออไอ้นี่ให้ไปอย่างนี้ไอ้อย่างนี้ก็ได้โอ้มันก็ได้ถ้ามันทั่วหน้า แต่มันไม่ทั่วถึง มีบทกฎหมายให้อำนาจสั่งการไว้และไม่ขัดต่อกฎหมาย เห็นไหม เป็นลักษณะที่สั่งการอย่างพูดเช้านี้ผมพูดเรื่องของคำสั่งที่ต่างๆผู้บัญชาการ มันทำให้เปิดช่องทาง คุณสั่งให้เขาไปใต้แล้วออกคำสั่งรักษา บอกให้ไปห้าวัน สามวันเขากลับมาแล้วถามว่าไงไอ้ที่สั่งมันหัวเน่าไหม ลูกเล่น พวกคุณเล่นเล่นกับผมผมเล่นกับคุณ เห็นไหม คุณคุณคุณคิดอย่างผมอ่ะ หรือไม่ได้คิดอะว่า นี่มันเรื่องของ ของวิธีการเนี่ยคุณคุณเล่นแท็กติกเล่นการเมืองเล่นแท็กติกไปนี่เล่นแท็กติกมา เขาทำถูกต้องตามกฎหมายที่เขาบอกเขาสั่งไปก็บอกใช่สั่งไปคำสั่งสั่งการบอกให้ไปเท่านี้แต่งานผมเสร็จแล้วผมในฐานะรับผิดชอบผมต้องกลับมาทำงาน ไม่ต้องสั่งบอกว่าถ้ายังถ้าเรื่องด่วนสั่งกลับต้องสั่งกลับคำสั่งมันเคยมีว่าถ้าหากว่าสั่งให้ไปปฏิบัติการใดๆถ้าเรียกปุ๊บลาลาลาไปสั่งกลับมาได้ทันทีคำสั่งนี้อยู่ตามกฎหมาย แต่ถ้าก็สั่งไปเสร็จเรียบร้อยก็บอกงานที่ได้รับมอบหมายเสร็จแล้วผมก็กลับมาผมก็ทำงานหน้าที่ของผมอ่ะ คุณอย่าออกรักษาการก็รักษาการไป เห็นไหม ผมบกพร่องหน้าที่ป่ะเปล่าครับผมต้องไปห่วงหน้าที่ผมเลยต้องรีบกลับมาแล้วคุณจะไปเล่นอะไรเขาอ่ะ หมด เห็นไหมนี่นี่คือ กฎหมายที่อำนาจให้สั่งการได้แล้วต้องไม่ขัดกับกฎหมายเพราะขัดกับกฎหมายแล้วมันทำลำบาก เนี่ยผมวิเคราะห์ให้ฟังว่าไอ้คำสั่งทั้งหลายแหล่เนี่ยต้องดูนะ ประชาสัมพันธ์ ได้แก่ประกาศแถลงการหรือข่าวทั้งหลายข้อความนั้นต้องสมเหตุสมผล อย่าให้มีข้อขัดแย้งกัน ประชาสัมพันธ์นี่ถ้อยคำต้องสุภาพนะครับ เขียนไม่สุภาพเนี่ยเขาไม่ประชาสัมพันธ์นะฮะ เป็นหัวใจสำคัญที่สุดก็คือ แล้วก็ คุณอย่าสงสัยนะฮะดอกกล้วยไม้ที่ใส่เข้าไปตรงนี้ เพราะบังเอิญ เป็นระบบเทคโนโลยีเขาบอกว่า เวลาเฟรมทำ PowerPoint เนี่ย จากหน้าละสองเฟรมใช่ไหม เหลือเฟรมเดียวไม่ได้ เดี๋ยวมันยกไอ้หน้าอื่นมันใส่เข้ามาต่อเนื่อง ต้องหลอกมันไว้ว่ามันมีอยู่ตรงนี้เพราะหลอกผมก็เลยนั่งนึก มันจะหลอกอะไรวะ ก็ทำไม่ไม่ทันผมก็มีไอ้ตัว ไม้ผมต้องเยอะแยะดอกไม้สวยๆถ้าเป็นสีนะ เพราะผมทำงานโครงการหลวงเลยพันไม้โครงการหลวงผมเป็นคนทำดอกสวยดอกไม้เมืองหนาวสวยๆเยอะแยะ ทีนี้มันโหลดไม่ทันถ้าโหลดทันเพราะผมมีเวลาทำผมจะเอาดอกไม้สวยๆมา เช่น แกงการูพอรู้จักไหมแกงการูพอ อุ้งเท้าแกงการู มันอย่างเนี้ย ดอกอะแกงการูพอ ผลเยอะอะมันของโครงการหลวง แต่มันไม่ค่อยมีขายตอนหลังก็ค่อยๆออกมา ไม่ใช่อุ้งตีนหมีนะฮะแบบ อุ้งตีนแกงการู แกงแกงการูพอ ดอกสวย อ้าวทีนี้ ที่ที่เบรกเบรกใส่ช่องว่างเนี่ยนะมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเขียนหนังสือนะ เบรกตามบอกให้ทราบหลายอันอยู่ข้างใน อ่ะทีนี้มาดูตาราง ที่มันไม่มีไม่อยู่ในเฟรม นะอ่ะ ซึ่ง <coughs> ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยงานสารบัญวันที่ยี่สิบหกและแก้ไขเพิ่มเติมนั้น มันมีสาระอะไรบ้างในภาคผนวกไอ้สีเหลืองข้างหลังนั่นนะ กับตัวเลขเนี่ย ผมย่อออกมาในส่วนที่ออกมาเป็น mind map ย่อมาเป็น mind map ขอให้ดูด้านขวามือก่อนนะครับ มีงานสารบัญ งานสารบัญได้แก่งานอะไร ถัดมาก็เป็นหนังสือราชการลงมาข้างล่างนะครับหนังสือราชการได้แก่อะไร ถัดไปก็ ชนิดของหนังสือ ชนิดของหนังสือแล้วก็หนังสือที่ต้องปฏิบัติเร็วกว่าปกติ นะครับ เว้นชนิดหนังสือมันก็จะออกมาเป็น mind map เมื่อเราพูดถึงหนังสือรายการเมื่อไหร่ คุณเห็น mind map ตัวนี้ภาพออกมาเห็นชัดเจน หยิบมาฉบับหนึ่งบอกว่านี่เป็นหนังสือรายการเปล่า เปิดปุ่มตัวนี้แล้วก็บอกมันเข้าข่าย เข้าข่ายตัวไหนคุณสมบัตินี้เป็นไหม นึกออกไหมฮะ หนังสือราชการที่ว่าเนี่ย มันมีอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป ในภาคบ่าย นะเพราะฉะนั้น ผมพยายามให้เขียนมาเป็นคนที่ แล้วก็ดูในเรื่องของตรงนี้ ถ้าดูตัวนี้นาฬิกานี้จะ เหลืออีกหนึ่งนาที เพราะฉะนั้นงานสารบัญในทั้งหลายแหล่นี้ โปรดทราบว่า จะพยายาม ให้รวบรัดแต่ว่าที่ผมพูดรวมเข้าไปแล้วในส่วนหัวข้อเหล่านั้นน่ะ ผมถือว่าผมแทรกเข้าไปแล้ว พอเวลาไปถึงในนั้นมันก็จะเร็วขึ้น นะในส่วนที่อะไร นะครับ เราขอพักพอของปากของคอนี่ทานอาหารได้ เดี๋ยวเจอกันตอนบ่าย โอเคครับ ขอเริ่มภาคบ่ายนะครับ เอ่อ เรื่องชนิดของหนังสือราชการนะครับ ถ้าดู เอกสาร จากนิยามศัพท์ของ ตามระเบียบงานสารบัญนะฮะ เขาจะบอกว่าหนังสือราชการ หมายถึงอะไร หนังสือราชการก็คือเอกสารที่เป็นหลักฐานในราชการ เอกสารที่ เป็นหลักฐานในราชการได้แก่ เอกสารที่ทางราชการ จัดทำเพื่อเป็นหลักฐานในราชการฟังดูแล้วมัน มันคำมันซ้ำอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราต้องตีความให้แตกว่า ทางราชการทำขึ้นมาแล้วเป็นหลักฐานในราชการถ้าทำแล้วไม่เป็นหลักฐานในราชการไม่ไม่ใช่เป็น เอกสารทางราชการ เช่น ทางราชการทำ เรื่องราวเรื่อง ที่มันไม่เป็นเพื่อเป็นเรื่องของทางหลักหลักฐานนะฮะ ตัวอย่างเช่นออก เรื่องราวชักชวนอนุโมทนา ทั้งหลายแหล่เนี่ย หรือกิจกรรมเรื่องทอดกฐิน แต่ถามว่าพอบอกว่าเป็นราชการหรือเปล่า แต่ถ้าคุณในฐานะสมมติอธิการบดีจะไปทอดกฐินผ้าป่า อธิการบดี เกิดพิมพ์ซองกฐินแล้วบอกว่าเป็นประธานองค์กฐินไปทอดผ้าป่าใช่ไหม ถ้าอาจารย์ใส่ชื่อเฉยๆแล้ว ชื่อตัวแต่ไม่บอกว่าเป็นอธิการ แล้วก็ไม่บอกมีเกี่ยวข้องกับมหาลัย